ปอโลสองไงเลย แต่ว่าต้มหมู่บ้าน ไอ้ว่ามีแปโลเครื่องมาอยู่แปะ กล้าพ่อเลยวันไงก็โตไอ้ได้อีก พี่แม่หัวแม่ตัวมาก ร้อยเดียวเลยจ้าจานละร้อยเลยครับ ร้อยเดียวทุกจานครับ
อ่า
ทอดเลยครับ
ครับ ตัวใหญ่นะครับ
ได้จ้า ผัดกะเพราขึ้นครับใส่น้ำได้หลายกินหมดเนี่ย
คนหน่อยโอ้ยเห็นเลย มันได้ขายหนาร้อนได้ขายอยู่หนาร้อน หน้าหนาวหน้าฝนไม่ กินเลย
ซอยมานำ
ฮะ
บอกผู้ซอยมานำ
โอ้ยไม่ต้องช่วยแต่ผมไม่ได้ว่า <laughs> มีคนมายืนต่อคิวขนาดนั้น เรื่อยๆหน้าฝนหน้าหนาวยังนั่งไปเลย
ค่าไฟค่าเมียน้อยค่าเมียหลวง
30 บาทพอ
โอ้ยขนาดนั้น
ไปเลยไปเลย
ขอบคุณ
หลอดเลย หลอด บ้านไม่มีใครไปอยู่เลย ใครมีใครไปนอน มีแต่แมว <laughs> แมวตอนคืน ก็เหยียบหลังคาเกินกลางเกินกลาง
สวัสดีพี่น้ำมันนะครับ
เอา ไปในเงินใครครับเสีย 80ขึ้นราคา เอาขวดละแก้วได้ไง
เอาที่ขวดหนึ่งขวดใหญ่
เอาขวดใหญ่นะ เอาแก้วไปกินด้วย
เมื่อก่อน70 เป็นไงขาย
เดี๋ยวกินแก้วแก้วไปกิน ไอ้ หน้าร้อนจะได้ขายอยู่หน้าร้อน
วันศุกร์มาปะ
ไม่ได้ไปไม่ว่าง
นี่ก็ไม่มา
ไม่ว่างไม่ว่าง
วันนี้พอแล้ว
เอากินด้วยกรอกแล้ว กินเลยกินเลย
มันอันนี้ไปเอากี่บาทนะ
20 บาทนะ
โอ้ย ขอบคุณครับมันหมานครับเรื่อยๆ
เลย
ไม่ได้ออกเลยเหรอ
ไม่ว่างไงวันศุกร์เขาจะมาไม่ว่างสักทีแล้วศุกร์ที่แล้วฝนตกก็เลยไม่มาตกจริงๆดูพยากรณ์แล้ว ไม่รอดไง เปอร์เซ็นต์มันเยอะ
ผมก็ไม่ได้มาเลยจ่ายค่า เอารถจอดนะ
รถจอดนู่น รถเข้าไม่ได้ เยอะ ติดร้าน ร้านเยอะ
คนเยอะดีนะ
คนก็ พอได้อยู่เรื่อย
อยู่ในหน้ารถตันนั่นแหละ
ๆ เรา ขับรถไม่ได้ขับแล้ว
ยังไม่ได้ขับเลยติดนี่แหละโควิด
ก็เลยดู วัว
ก็มาขายของช่วยกัน
มาบ้างมาบ้าง
มาทุกวันเลย
เอาละ
บางที เงียบก็เข้าบ้าน
โอ้ มามั่งไม่มามั่งมันต้องเตรียมของแต่ดึกเนาะ ต้องเตรียม
ตื่นตี3ขึ้นทุกวัน
ตี 3:30
ครับ
เตรียมของแต่ดึก วันศุกร์ก็ไม่ได้มาเลยไม่ได้ลงเลย
ไม่ได้ลงขายแล้วโน่นตรงนั้นเลย
ขายตรงนู้นก็ดี ก็เลยว่า พอจะมาตั้งใจจะมาฝนตกอีกก็เลยไม่มา
ครับ
ไม่รู้ศุกร์หน้าจะตกไหมเดี๋ยวถ้าศุกร์หน้าไม่ตกเลยจะมา พอจ่ายค่ารายปีไปไม่ได้มาสักทีเลยไม่ได้จ่ายค่ารายปีไป
เหมือนกันเลยไปแล้วพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผมเฮง
ครับครับครับประมาณครับ
ครับ
ครับ ครับ แก้วมี20กับ30ครับแก้วเล็ก20ครับผม ครับ คั้นสดไหมครับ บรรยากาศตลาดนะครับ ตอนนี้เวลา5 โมงกว่าแล้วนะครับแดดหมดคนก็มาเดิน ครับตอนแดดแรงคนไม่เดินเลยครับครับผม ครับผม เอาจะขวด เอาเลยได้เลย เอาแถมไปเลย อากาศร้อนนะครับอากาศร้อน โอ้ยผมว่าจะลงคลิปที่ไปขายส่งเครื่องคั้นอยู่ อำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์ครับลูกไปเล่นโทรศัพท์ครับ มือไปกดปุ่มลบคลิปเลย <laughs> ไม่ได้ลงเลย <laughs> ถ่ายคลิปไว้อย่างดีลูกเล่นโทรศัพท์ไปกดลบยืนยันโอ้เรียบร้อยเลยลูกคนเล็กอ่ะ ก็เลยไม่ได้ลงรูปเลยไม่ได้ลงคลิป ของน้าที่ไปส่งเครื่องที่ยางตลาดนะอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับคลิปF5 8ระวัดโปรแม็กนะครับ โอ้ย <laughs> เซ็งเลยไม่เป็นไรครับ ก็ คือทำไงมันก็ลบไปแล้วเนี่ย โอเคนะครับ นี่ครับบรรยากาศตลาดนะครับคนก็เดินเรื่อยๆฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ คนเดินเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมทำงานก่อนนะ เคลียร์ข้าวเคลียร์ของก่อนนะครับในนี่ก็ยังเยอะอยู่นะฮะ พัน แซมแข็งไว้นะครับ โอเคนะครับมานี้ก่อนนะครับ ขายของก็ขอให้เฮงๆมันหมานะครับวันนี้มันหมาอากาศร้อนนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ